สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Monalisa Alisha อีกแล้วนะคะ ห่างหายจากคลิปไปนานมากๆนะคะ แล้วก็ห่างหายจากการแต่งหน้าอัปเดตหรือว่าลงคลิปอะไรนะคะ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็จะมาอัปเดตการแต่งหน้าที่แต่งบ่อยๆช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ย คือจะบอกว่าเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็ต้องใส่แมสเนาะ แล้วเราดูคลิปแต่งหน้าจากหลายๆช่องเนี่ย เราจะเห็นว่า how to แต่งหน้ายังไงไม่ให้เครื่องสำอางติดแมส ฮัลโหล ไม่มีนะคะ ไม่มีการแต่งหน้าใดๆที่จะไม่ติดแมสนะคะ ยกเว้นคุณจะแต่งน้อยมากๆ บางเบามากๆ ผิวดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีรอยสิว ฉะนั้น how to ที่แบบ แต่งหน้ายังไงไม่ให้เลอะแมส ไม่ให้ติดแมสคือไม่มีในชีวิตจริงนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูเลยนะคะ จะมีอะไรขั้นตอนอะไรยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยจ้า ก็มาเจอกันในหน้าสดๆนะคะ เป็นหน้าที่มาร์กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เรามาร์กหน้าของ Leader ซองสีเขียวแบบนี้นะคะ เป็นรุ่น Clear Mask มันจะช่วยในเรื่องของการรูขุมขนกระชับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของสีผิวดูสม่ำเสมอ แล้วก็สีผิวดูเรียบเนียนนะคะ ก็มาร์กอันนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็นวดให้มาร์กเนี่ยมันซึมลงสู่ผิวเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะลงเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันเป็นของ The Body Shop นะคะ เป็นเซรั่มที่รุ่นมันเป็นในลายของ จี ทรี นะคะ ตัวนี้ที่ใช้ตัวนี้เพราะว่ามันซึมง่ายซึมเร็ว แล้วก็ไม่เหนียวเนื้อหนา แล้วมันก็ช่วยในเรื่องของการรู้สึกว่ามันจะควบคุมความมันด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับมีเขาเรียกว่าอะไร มันจะดีต่อผิวที่เป็นสิวอะค่ะ ช่วยในการปลอบประโลม แล้วก็ เกี่ยวกับพวกลดการอักเสบนะคะ ของคนที่เป็นสิวนะคะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะลงเป็นเซรั่มลดรอยสิวของมิซูมิตัวนี้ดีมากนะคะ ซึมง่ายซึมเร็วเหมือนกัน แล้วก็ไม่เหนียวเนื้อหนาด้วย แล้วก็มีวิตามิน บี สาม ในการที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสด้วยนะ หลังจากขั้นตอนเนี้ยก็จะลงครีมกันแดดนะคะ แต่วันเนี้ยไม่ได้ลงครีมกันแดดนะคะ เพราะว่าก็คงไม่ได้ออกไปไหนเนาะ ก็ ขออนุญาตไม่ลงครีมกันแดดละกัน แต่ความจริงควรที่จะลงนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะลงเป็นเอ่อเบสนะของ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ผิวมันดูชุ่มๆชื้นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าลงผลิตภัณฑ์น้อยเนอะ แล้วเราเป็นคนผิวแห้งก็ขอลงเป็นเบสบำรุงตัวนี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวมันมีความชุ่มชื่นนิดนึง หลังจากนั้นนะคะก็จะเขาเรียกว่าอะไร correct ผิวใต้ตานะคะ ด้วยของ Sephora นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน corrector นะ ที่จะ ทำให้ ปรับความคล้ำความดำของใต้ตาคือนี้มันจะออกเป็นสีแบบชมพู ถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถจะที่จะใช้ลิปสติกนะคะ สีแดงๆได้เลย ตัวนี้ลงเพื่อที่เวลาเราลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ใต้ตามจะได้ดูไม่เทานะคะ ส่วนรอยสิวต่างๆนะคะ ก็จะใช้ของ Sephora เหมือนกันนะคะ เบอร์ที่ใช้เนี่ยเป็นสีเบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะคะ Peach Beige ตัวนี้ ก็จะลงไปตาม รอยสิวต่างๆ รอให้คอนซีลเลอร์นะคะเซตตัวสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยลงรองพื้นตามหลังจากนี้นะจ๊ะ วันนี้นะรองพื้นที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นของ L'Oreal In Forever twenty-four Hour Matte Cover นะคะ ตัวนี้สีที่ใช้เป็นเบอร์สี หนึ่งศูนย์ห้าจุดห้า และวันนี้ลงด้วยฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำนี้ของทาร์ตนะ ไปชุบน้ำแล้วก็บิดให้มันหมาดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะบีบรองพื้นเนี่ยลงบริเวณหน้าตัดตรงนี้นะคะ เราก็จะค่อยๆ tap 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 ลง หลังจากนั้นก็ลง clean blush นะคะของ ทรี ซี อี สีที่ใช้เป็นสี Hollyhock นะคะ สีก็จะแบบชมพูประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะลงแป้งนะคะ เราก็จะขอลงไฮไลท์แบบฝุ่นไว้เลยนะคะ วันนี้ใช้ของ Sephora เป็นสีเบอร์ ศูนย์สอง Natural Glow ลงด้วยแปรงนะ เรารู้สึกว่า ก่อนที่จะลงแป้งแล้วเราลงไฮไลท์แบบฝุ่นก่อนน่ะ มันจะให้ความติดทนมากกว่านะ ก็ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆ เกลี่ยๆตบๆไป แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยลงแป้งฝุ่นตามทีหลัง เรารู้สึกว่ามันจะรู้สึกว่ามันเกาะผิว แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ งานแป้งวันนี้นะจะลงเป็นของพรนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Blurring Filter Translucent Powder เป็นแป้งโปร่งแสงนะที่ใช้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะนะ Soft Blur Technology ค่ะ เทใส่มือแบบนี้เลยนะคะ เทใส่มือแบบนี้เลย แล้วก็จะใช้แปรงนะคะ พุ่มใหญ่ๆเนี่ยในการเอามาวนๆๆๆทั่วหน้านะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เขียนคิ้วกันเลยนะคะ เขียนตามสไตล์คิ้วที่เพื่อนๆชอบเขียนเลยนะคะ ไม่ว่าจะตรงโค้งโก่งอะไรก็ได้หมดเลยจ้า
แต่งตาวันนี้ใช้ palette ของ Huda Beauty นะคะ ที่มันจะเป็นรุ่น Topaz Obsession นะคะ สีก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ต้องแต่งเยอะอะ คือช่วงนี้รู้สึกว่าขี้เกียจแต่งตา สีที่ลงสีแรกก็จะเป็นสีแบบว่าเหลืองๆส้มๆนิดนึงนะคะ เป็นสี อันแรกอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสีต่อไปก็ขอลงเป็นสีตรงนี้แล้วกันนะคะ ในการลงบริเวณหางตาแล้วก็หัวตา ถ้าไปทำงานก็คือแทบจะไม่ได้แต่งตาเลยนะคะ นอกจากการปัดมาสคาร่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะขอลง glitter ตรงนี้นะคะ แตะบริเวณกลางตานิดนึง ส่วนงาน contour นะคะ ก็จะใช้ของเซซาเน่ตัวนี้เลยนะ มันเป็นสีเบอร์สี่นะคะ ในการ contour กรอบหน้าแล้วก็ contour จมูก ก็จะใช้แปรงนะคะในการ contour นะ ก็ ถึงแม้ว่าจะใส่แมสก็ขอ contour นิดนึงนะคะ งานแก้มวันนี้จะใช้ของศรีจันทร์นะคะ เป็นรุ่น Blush of the Day สีเบอร์ศูนย์ C สีเบอร์ ดี ศูนย์ เจ็ด Time to Chillax นะคะนี่ เดี๋ยวจะให้ดู แต่ว่าตัวนี้ต้องแบบว่าเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีเขาชัดมากๆเลย หลังจากนั้นนะก็จะใช้แป้งนะคะของ Hourglass นะคะ เป็นสีเบอร์ Diffuse Light แล้วก็ Dim Light นะคะ ในการปัด เอ่อ เพื่อที่จะให้หน้ามันดู smooth ยิ่งขึ้นนะคะ เราจะปัดทั้งสองสีนะคะ รวมกันเลย วนๆไปทั้งหน้าเลย ลงไฮไลท์หัวตากันนะคะ ของ Ipsy เหมือนเดิมนะคะ สีเบอร์ศูนย์เก้านะคะ คราววันนี้จะใช้ของ Mulberry Hyper Curl นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นแบบที่ล้างง่ายนะคะ เป็นสีดำ ก็ปัดปัดไปเลย จะไม่ได้กรีดอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวใช้มัสคาร่าคิ้วนะคะ ของ Heavy Rotation สีที่ใช้เป็นเบอร์สี่ศูนย์สาม เพื่อที่จะให้สีคิ้วของเรานะคะ มันดู soft ลงนิดนึง งานปาดเดี๋ยวจะขอใช้สองสีนี้นะคะ เป็นของ Sephora เป็น Lip Stain ทั้งคู่ เบอร์แรกที่จะลงไปก่อนเนี่ยจะเป็นเบอร์ยี่สิบสองนะคะ แล้วก็จะตามด้วยสีเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะ ตัวเบอร์ยี่สิบสองมันจะออกสีแบบนูดแบบนูดมากๆเลย อันนี้ก็คือลงสีเบอร์ยี่สิบสองนะคะ Sephora Lip Stain แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันหาซื้อได้หรือเปล่า เพราะอันนี้ซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยสีเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดนะคะ เป็น Lip Stain เหมือนกัน ของ Sephora นะคะ ลงไปบริเวณด้านใน โอเคค่ะ Finish Look นะคะ ที่ได้ก็จะประมาณนี้นะคะ จะเห็นว่ามีการปกปิดนะคะ แล้วก็ดูไม่หนาไม่โบ๊ะนะ เพราะว่าเราลงรองพื้นเสร็จแล้วก็ลงด้วยแป้งฝุ่นของเจ้าพรตัวเนี้ย คือจะบอกว่า พรไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะคะ แต่ขอบอกว่าเอ้ยมันใช้ดีจริงๆ แล้วก็คุมมันด้วย แล้วมันก็ให้งานผิวที่ดูสบาย แล้วก็ดูปกปิดรูขุมขนได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอไปทำผมให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยมาเจอกันใน Finish Look นะคะ ทะแด Finish Look ที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าแต่งตามได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ใส่แมสเนี่ย ก็ติดแมสค่อนข้างน้อยเนอะ เพราะว่าเราไม่ได้ลงอะไรที่หนา แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งผสมรองพื้นที่เตอะตะมากมายนะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะลองแต่งตามกันได้ง่าย เพราะว่ามันให้งานผิวที่ปกปิดเนอะ เพราะว่าหลังจาก เพราะว่าอย่างที่เห็นตอนแรกเนอะ เราจะมีรอยสิวแต่งมามันก็ดูมีการปกปิดนะ แล้วมันก็ดูไม่ได้โบ๊ะมาก สามารถที่จะเอาไป adapt แต่งตามได้ง่ายๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าที่จะต้องใช้ ยี่ห้อนี้สีแบบนี้ก็คือแต่งตามได้ เอาไปปรับแต่งได้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาเราลงคลิปอะไรใหม่ๆนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ